ไม่อยากผิวเหี่ยวไวนะครับ ให้ทำสิ่งนี้นะครับ หลายๆ คนสงสัยว่า เอ๊ะทำไมเนี่ยหน้าฉันยังไม่มีริ้วรอยเลยทำไมหลังมือแขนฉันเนี่ยเริ่มมีความแห้งแล้วก็แบบมีริ้วรอยเกิดขึ้น ผมอยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วว่าสาเหตุมันเกิดจากการอาบน้ำ ดังนั้นข้อที่หนึ่งสำคัญมากคือ พยายามอย่าอาบน้ำอุ่นที่อุณหภูมิสูงมากๆ หรือร้อนจัดมากๆ เพราะเวลาที่เราอาบน้ำอุ่นเนี่ยใช่ครับ มันอาจจะเพิ่มระบบการไหลเวียน ดีอาบน้ำอุ่นสบาย อันนี้ผมการันตีได้มันมีงานวิจัยเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าเราอาบน้ำอุ่นมากๆเนี่ยผิวของคนที่แห้งจะแห้งมากขึ้น บางคนแห้งถึงขั้นมีอาการคันเลย แล้วถ้าผิวแห้งหมายความว่าผิวเนี่ยจะฟื้นฟูตัวเองได้ยาก ข้อที่สองคือพยายามอย่าใช้สบู่หรือสบู่เหลว สบู่กับสบู่เหลวเราเรียนมาจากตอนมัธยมแล้วว่าสบู่เนี่ยมีฤทธิ์เป็นด่างอยู่แล้ว ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นสบู่ก้อนหรือสบู่เหลวเวลาเอามา อาบน้ำสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะทำให้ผิวเนี่ยจากผิวเป็นกรดอ่อนๆกลายเป็นด่าง แล้วทำให้ผิวแห้ง ดังนั้นอย่าใช้สบู่เหลว อย่าใช้สบู่ก้อนนะครับ ให้ใช้เป็นเจลอาบน้ำหรือ shower oil ก็ได้ ใครที่ผิวแห้งน้อย ให้ใช้เจลอาบน้ำ ใครที่ผิวแห้งมากให้ใช้เป็น shower oil ส่วนใครก็ตามที่ไม่ชอบ shower oil เพราะว่ามันรู้สึกเหมือนอาบน้ำแล้วเหมือนไม่ได้อาบ ผมเข้าใจความรู้สึกนะครับ เพราะว่าผมใช้อยู่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นใครก็ตามที่รู้สึกว่าหน้าร้อนอยากให้รู้สึกสบายผิวนะครับ อากาศเมืองไทยร้อนอยู่แล้ว โดยส่วนใหญ่ ปีหนึ่งก็จะร้อนประมาณเกือบเกือบสามร้อยหกสิบห้า วันอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือใครก็ตามที่ไม่ชอบ shower oil แต่ผิวแห้งนะครับ แนะนำให้ใช้เป็น shower gel แล้วเลือกยี่ห้อที่ออกแบบสำหรับผิวแห้งนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ชื่อ Christmas Shower Gel นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราลดความเป็นฟองลง แล้วเติมสารต่างๆ โดยเฉพาะสารสกัดจากกุหลาบหินนะครับ จะสามารถคงความชุ่มชื้นไว้ในผิวมากขึ้น ดังนั้น ใครก็ตามสนใจ Christmas Shower Gel นะครับ สามารถพิมพ์คำว่าเจลอาบน้ำได้อ่ะพิเศษแล้วกันนะครับ ใครอยากลองเจลอาบน้ำเพื่อป้องกันผิวแห้งนะครับสำหรับคนที่ผิวแห้งนะครับอยู่แล้วนะครับ สามารถพิมพ์คำว่าเจลอาบน้ำแล้วก็บอกแอดมินนะว่าฟังจากคลิปนี้คุณหมอให้เจลอาบน้ำนะครับ มูลค่า สามร้อยห้าสิบ บาท แถมครีมทาผิวที่ชื่อว่า Miracle Cream มูลค่า สองร้อยเก้าสิบ บาทด้วยเหมือนซื้อ สามร้อยห้าสิบ แถมผลิตภัณฑ์ สองร้อยเก้าสิบ แต่ให้เฉพาะ สิบ คนแรกที่ส่งข้อความหาแอดมินเท่านั้นนะครับ ดังนั้นรักทุกคนนะครับสำหรับใครก็ตามที่ ผิวแห้ง ผิวเหี่ยวง่าย หรืออายุเกิน สี่สิบ ขึ้นไปแล้วนะครับ รู้สึกว่าผิวเนี่ยไม่ชุ่มชื้นเลยนะครับ โดยเฉพาะหลังอาบน้ำมีแห้งตึงนะครับ แนะนำทำตามสิ่งที่ผมสอนในคลิปนี้นะครับ แล้วจะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยแก่ช้าลงเหี่ยวช้าลง แล้วก็ไม่แห้งนะครับ ดูผิวพรรณสดใสดูเป็นธรรมชาตินะครับ รักทุกคนนะครับ ใครชอบความรู้ในคลิปนี้สามารถติดตามหมอทีมได้ทุกช่องทาง Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ Twitter แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ